ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ หลังจากที่เราถักแขนเสื้อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาถักลายขอบ ลายขอบจะเป็นลายลูกฟูกเล็กค่ะ ลาย knit จะเป็น knit back ลาย purl จะเป็น purl front ความสูงตรงนี้คือ สิบถึงสิบสอง แถวนะคะ แล้วเราก็จะ bind off ด้วยเทคนิค Tubular Bind off ค่ะ เราจะได้แขนเสื้อออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งแปดหนึ่ง เสื้อ knitting ถักจากคอขยายลายนะคะ ep นี้จะเป็น ep ที่ สิบสาม หลังจากที่เราถักแขนเสื้อวัดความยาวตั้งแต่ตรงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ สูงขึ้นมาทั้งหมด สิบสาม เซน เราจะใช้ไม้นิดที่เบอร์เล็กลงนะคะ อันนี้เป็นไม้นิดที่มันเปลี่ยนหัวไม่ได้นะคะ ขนาดหัวมันจะเป็น สองจุดห้า มิล ตอนที่เราถักตัวเสื้อมันจะเป็น สาม มิล ต้องการให้ตรงริมแขนมันกระชับเข้านะคะ ลายที่เราใช้ถักจะเป็น knit one purl one ค่ะ ลาย purl ถักปกติ ลาย knit ถัก knit back ลาย purl ถักปกติ เทคนิคที่ใช้เป็น Magic Loop เหมือนเดิมนะคะ พอจำนวนห่วงมันหมดเราก็ดึงลูปกลับเข้าไป แล้วดัน ถ้าใครไม่ต้องการให้ขอบแขนมันกระชับเข้า เราก็ใช้ สาม มิลเหมือนเดิมก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราชอบ จับหัวให้เท่ากัน พาดไหมขึ้นมา ดึง วางเคเบิล พาดมาด้านซ้าย นิ้วโป้งกด ถักตามลายค่ะ knit back purl front knit back purl front เราจะถักลายขอบสูงขึ้นไปทั้งหมด สิบถึงสิบสอง แถวนะคะ อันนี้พี่เมย์จะถัก สิบ แถว ชายเสื้อมัน สิบสอง แถว ถ้าต้องการให้เท่าชายเสื้อก็ สิบสอง อันนี้พี่เมย์ถัก สิบ แถวค่ะ อันนี้เป็นแถวที่สามแล้ว เดี๋ยวพอเราถักครบจำนวนทั้งหมดตามแถวที่ต้องการ เราจะมา bind off ที่เราใช้ถักตรงนี้นะคะ จะเป็น knit one purl one นะคะ ลาย knit จะเป็น knit back ลาย purl จะเป็น purl front ความสูงตามต้องการค่ะ สิบถึงสิบสอง แถวนะคะ พอได้ความสูงตามต้องการเสร็จแล้วนะ เราจะ bind off เราดูนะคะว่าตอนนี้ไหมเราอยู่ด้านเพอเราจะเชื่อมต่อก่อนนะคะ เชื่อมต่อโดยที่ยังไม่ได้ปลด นี่นะคะ วิธีเชื่อมต่อก็เอาหัวเข็มนะคะ เกี่ยว ตรงนี้แล้วบิดข้าม บิดลงค่ะ หลังจากนั้นเราจะดึงตัวนี้ให้ชิด นี่นะคะ พอดึงชิดเสร็จแล้วเอามือ กดด้านหลังไว้แล้วดึงไม้นิดด้านนี้ออกมา ไม้นิดฝั่งที่เป็นด้านขวาไม่ได้ใช้ใช้ด้านซ้ายด้านเดียวนะคะ พาดเคเบิลมาแบบนี้ marker เราตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มปลด วิธีปลดนะคะ จะปลด Tubular Bind off ค่ะ หนึ่งคูณหนึ่ง ลาย knit นะคะ จะปัดแบบนี้ knit แล้วก็ดันขึ้น ตอนที่ดึงตรงนี้เอาแรงมือพอดีพอดีไม่ตึงไม่หย่อนนะ พี่เมย์ใช้เป็นเข็ม ปัก cross stitch นะคะ เพราะว่าไหมมันเป็นไหมเส้นเล็ก ถ้าใช้ไหมพรม ถ้าใช้ไอเนี้ยที่ปลดไหมพรมอะค่ะ เข็มเย็บไหมพรมมันก็จะใหญ่เกินไป เข็มปัก cross stitch ก็อันละห้าบาทเองนะคะ ร้านเครื่องเขียนมีขายทั่วไปทั่วประเทศไทยอะค่ะ ลักษณะเข็มก็จะเป็นแบบนี้ ลาย purl นะคะ purl คู่ purl เราจะเผื่อไหม ไหมที่ใช้ปลดนะคะ วนรอบ ประมาณสามรอบนะคะ knit คู่ knit knit แทงขึ้น purl แทงลง อ้อมข้างหลังนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมา แล้วบิดลง knit ข้าม purl มาแล้วแทงขึ้น purl แทงลง ปลดแบบนี้ไปวนรอบค่ะ ตอนดึง เอาแรงมือพอดีพอดีนะคะ ตรงเนี้ย พอดึงเสร็จแล้วต้องเอานิ้วโป้งเรากดไว้ ลักษณะลายออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ค่อยๆปลดไปทีละคู่นะคะ จนเหลือจำนวนห่วงอยู่บนไม้นิด นิดหนึ่งห่วงเพอหนึ่งห่วง แล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อตอนจบ ตอนนี้เราก็ปลดไปทีละคู่ทีละคู่ เราจะค่อยๆปลดมาเรื่อยๆทีละคู่ทีละคู่นะคะ เพอคู่เพอนิดคู่นิด เพอนะคะ ไหมจะไปอยู่ข้างหลัง นิดนะคะ ไหมจะมาอยู่ข้างหน้า ปลดไปจนเหลือห่วงอยู่แค่สองห่วง นิดนะคะ จะมาคู่กับห่วงนิด ตอนที่เราปลดห่วงแรก ห่วงแรกที่เราปลดจะอยู่ตรงนี้ ถอดไม้นิดออก ต่อไปเพอ อ้อมไปด้านหลังนะคะ จะมาคู่กับห่วงเพอ แล้วเราก็ดันให้มันพ้นจากจุดที่เราเริ่มต้น ที่เราต้องดันให้มันพ้นจากจุดเริ่มต้น เพราะว่าไม่ต้องการให้มันเป็นรอยเชื่อมตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ดึงค่ะ มันก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ถอด marker ได้เลย ซ่อนปลายไหมข้างในนะคะ หมุน นิ้วโป้งกดแล้วก็ดึงค่ะ ตรงนี้เราล็อกนะ แล้วก็แทงสะกิดแล้วก็ล็อกแบบนี้ ซ่อนปลายไหม แทงไปข้างหน้าแทงย้อน ตัดไหมได้เลย แขนอีกหนึ่งข้างถักวิธีเดียวกันค่ะ แล้ว ep ต่อไปเราจะมาเก็บคอเสื้อ คอเสื้อนะคะ ไม้นิดที่จะใช้พี่เมย์ก็จะใช้ไม้นิดตัวนี้ ไม้นิดตัวนี้นะ ขนาดหัวมันนะคะ จะเป็น สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า มิล เนี่ยค่ะ เขาจะมีขนาดเขียนไว้ข้างบน สองจุดห้า มิล เป็นของนิดโปรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ นั่นก็คือเคเบิลมันจะติดเข้าไปในตัวไม้นิดเลยนะคะ พี่เมย์จะใช้ตัวนี้แหละในการเก็บคอ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade นะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ เป็นการสนับสนุนพี่เมย์ให้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปเพื่อแบ่งปันคุณต่อไปนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ คลิปวิดีโอพี่เมย์ทำออกมาตอนนี้นะคะ ที่ช่องก็ประมาณ สองพัน กว่าคลิปวิดีโอแล้ว แล้วก็จะมีการจัดหมวดหมู่เป็น playlist นะคะ ใครดูอะไรไม่เป็น ใครหาอะไรไม่เจอก็ทักมาได้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พี่เมย์จะเห็นทันทีนะคะ เพราะว่าระบบมันจะแจ้งเตือน เดี๋ยวพี่เมย์จะเข้ามาอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็จะมีคลิปแนะนำช่องให้ดูด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ